ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปแจกเพื่อนๆเลยนะครับ กระท้อนที่พี่มาลินีส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแพ็คใส่ถุง อย่างละ5นะครับ5ลูก ก็เดี๋ยวจะเอาไปแจกเพื่อนๆเลยนะครับผม ให้น้องนนท์เลยนะครับ พี่มาลินีฝากมาให้นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
กระท้อน ใหญ่ๆทั้งนั้นครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คใส่ถุงนะครับ ไปให้เพื่อนๆ นี่ก็แยกไปเลย นี่ โอ้พอดี5ลูกเป๊ะๆ พอดีเลย คนละ5ลูก อันนี้เหลือ2ลูกอันนี้เอาไว้กินเอง <laughs> เรากิน2ลูกก็พอแล้วที่เหลือให้เพื่อนหมด เขาเขียนมาว่า น้องงูให้เพื่อนๆทานนะครับ ให้เพื่อนๆทหารนี่ ผมก็จะแจกตามที่เขาเขียนเลยนะครับ แพ็ค ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะแจกเพื่อนๆเลยนะครับ จากที่ว่าเขามาเป็นลัง เราก็ใส่ถุง จะได้ดูน่ารับประทานหน่อยนะครับ ถุงละ5ลูกได้กินทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเราเอาเป็นลังก็ต่างคนต่างหยิบ เดี๋ยวจะได้ไม่ครบ ถ้าแบบนี้ก็ ครบทุกคน แต่ จะพอคนหรือเปล่าไม่รู้ เราก็ ถือว่าวัดดวงเอา <laughs> ก็จะให้น้องท็อปเลยนะครับผม <laughs> พระเอกของงาน
ขอบคุณครับผม
<laughs> จุไปเลยคนละ5ลูกนะครับ จี้ เอ้ากระท้อน
เอาขอบคุณครับ
ครับผม เราก็รออยู่นี่แหละเพราะว่า เยอะ เยอะนะครับ เดี๋ยวก็ให้น้องๆเขามาเอาที่ห้องนะครับ ตั้งรอแจกอย่างเดียว <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอ่ะแจกไปเลยคนละ5 ลูกจุจุ
โอ้คุณครับ
ครับผม
โอ้
<laughs> มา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 
ไม่ถ่ายรูปด้วยเลย
เนี่ยถ่ายคลิปแล้วนี่ มาเลยมาเลย
ขอบคุณครับน้อง
ครับผมเอาเลยพี่
แน่นอนเลยน้องอ่ะ
ครับผม
ของฝากมาเนี่ย
ครับ
ป่าเลยอ่ะน้องอ่ะ อย่าป่า
ให้น้องเต้นเลยนะครับเต้นเต้น มาเลย
ครับส่งครับ
<laughs> คนละ5 ลูก5 ลูก
หวานเจียวเลย
ใหญ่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 
ครับขอบคุณครับ
แล้วลูกเล็กแต่ว่าหลายลูกเอาไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่ก็ให้พี่เชด้วยนะครับ พระเอกของงาน ใบว่าใบว่ามานี่พี่เอาเลย
ขอบคุณนะครับผม
นี่พี่ไป
สำหรับลูกอะไรวะลูก
กระท้อน
กระท้อนใช่ไหม ขอบคุณครับ
<laughs> ก็เหลือ3ถุงนะครับเดี๋ยวผมก็3ถุงดีผมก็จะให้ชุดที่ออกป่านะครับ กระท้อนกระท้อนเอาไปเลยคนละ5 ลูก ครับ แต่ก็จะเอาไปให้หมูมัดนะครับหมูมัดหมูมัด เดินไปเรื่อยๆ จะให้พี่โดมด้วยถุงหนึ่งนะครับ เอาเลยพี่โดม
ครับ
<laughs> ไปแจก ชุดหน้ากันนะครับชุดที่ออกป่านะครับนี่เราไปกับ cover ไปลุย มืดอย่างเดียว ค่ำพอดีเลย ครับผมสวัสดีครับ อ้าวตั้ง มา
กระท้อนกระท้อน
เอากระท้อนก่อนนะครับนี่ผมเอามาให้ถึงที่เลยนะครับผม ผ่านเลย
เอาผ่านเลยแจ๋วเลย
ไม่เห็นนะมืดพอดีเลย
พอดีเลย
เมื่อวานก็แจกกระท้อนค่ำเลยนะครับผม ก็ยังไงผมก็ขอบคุณพี่มารินีมากๆเลยนะครับที่ส่ง ของกินมาให้นะครับผมก็ได้แจกเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ ขอบคุณ แนวหลังด้วยนะครับที่ เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเลยนะครับผมน้องงูเสียเส้นก็ ขออนุญาตไป ปฏิบัติภารกิจต่อนะครับ ก็คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับอาจจะคุยไม่ค่อยเก่งแต่ก็ ใจก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม